ค่ะวันนี้นะคะก็เป็นวันที่ สี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ค่ะ ซึ่งตอนนี้เรายืนอยู่ตรงไหนล่ะคะเฟิร์น
อยู่บริเวณร้านก๋วยเตี๋ยวค่ะ ซึ่งเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวสมุนไพรด้วยนะคะ ของคุณกลั่นแก่นค่ะ
ค่ะ
แล้วก็คุณวนิดาค่ะ ซึ่งบรรยากาศตอนนี้นะคะก็ผู้ที่มาร่วมงานค่ะ
ค่ะ
ก็ยังให้บริการค่ะ ตั้งแต่เช้าจนถึงตอนนี้ค่ะ ก็ยังมีผู้ที่มาใช้บริการกันอย่างต่อเนื่องเลยค่ะ อ่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปถามผู้ที่มาช่วยในงานนี้กันค่ะ เรื่องก๋วยเตี๋ยวสมุนไพรค่ะ
ค่ะ
ค่ะ อยากทราบว่าทำไมถึงมามีการแจกก๋วยเตี๋ยวที่ในงานนี้คะ
เอ่อก๋วยเตี๋ยวเราได้เผยแพร่ไปมันเป็นน้ำตกที่เหมือนจริงอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็
ค่ะ
ในงานีในงาน
รสชาติด ในงานของอโศกรำลึกทุกครั้งเราก็จะได้ออกทุกครั้ง
เออ ค่ะ
แล้วก็
ค่ะ
คิดถึงพี่น้องเราด้วย ได้พบปะเพื่อนฝูง
ค่ะ
เอ่อได้มาทำบุญ
ค่ะ
แล้วก็มีคนมาร่วมลงบุญ เป็นเจ้าภาพเราก็มาช่วย
แล้วทำไมก๋วยเตี๋ยวต้องมีคำว่าสมุนไพรตามมาด้วยอะคะ
ของเราทำจากสมุนไพรล้วนๆเช่นอะไรมี
เช่นอะไรบ้างคะ
เอ่อสมุนไพรเครื่องยาจีนอ่ะ
มีประโยชน์
มีประโยชน์ แล้วก็ต้านหวัดสองพันเก้า
ค่ะ
ประโยชน์ ค่ะ
แล้ว
มีมีกระแสตอบรับมาบอกว่าก๋วยเตี๋ยวสมุนไพรนี่แบบอร่อยมากอะค่ะ แล้วคุณน้ารู้สึกยังไงอะคะ
ก็ดีใจเนาะ
ค่ะ และเช้าวันนี้นี่หมดไปกี่หม้อ
หมดไปเยอะเท่าไหร่แล้ว
เอ่อทั้งหมดมีมาสามหม้อ
แล้วตอนนี้เหลืออยู่กี่หม้อคะ
เหลืออยู่หม้อเดียว
หม้อเดียว โอ้โห ตั้งแต่เมื่อเช้าเองนะคะ จนถึงตอนนี้
ได้เอ่อแต่ก็สายแล้วล่ะกว่าเราจะเปิดโรงบุญกันนะนะ เพราะว่าเราต้องมาจากสันติ
ค่ะ ก็จะเห็นได้นะคะว่า โอ้โห มาตั้งแต่เช้าเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วตอนนี้นะคะ โห กลัวจะทำไม่ทันค่ะ หนูนาก็เลยทำเป็นชามๆเอาไว้
เวลาพ่อแม่พี่น้องเรามารับบริการก็จะได้หยิบแล้วก็ไปตักตรงนู้นเลยไงคะ
ใช
เพื่อความสะดวกและก็ความรวดเร็วค่ะเฟิร์นคะ
่ ค่ะและ
เดี๋ยวเราไปดูร้านต่อไปกันเลยดีกว่านะ
ใช่ค่ะ โห นี่ก็คือบริเวณที่มีพ่อแม่พี่น้องนะคะ จากต่างๆที่ไม่ว่าจะเป็นคนในชุมชนนะคะ ก็มานั่งรับประทานใกล้ๆนี้ก็สามารถที่จะมารับประทานได้นะคะ ค่ะ โอ้โหค่ะ มีคนเยอะจริงๆค่ะโอ้โหไม่น่าเชื่อค่ะว่าจะมีคนเยอะขนาดนี้ค่ะค่ะ
เฟิร์นคะ
ค่ะ
เห็นไอศครีมตรงนั้นไหมอะคะเฟิร์นมันจะเป็นที่เขาขายในงานวัดอะค่ะ
อุ้ย อ๋ออุ้ยแต่ทำไมเขาเลือกที่จะมาขายในงานนี้คะเนี่ยโอ้ย
ปกติจะเจอบ่อยในงานวัดอะค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูนะคะ
ใช่
ไม่มีป้ายบอกเลยอะค่ะว่ามาจากที่ไหน
ค่ะ โอ้ใช่แล้ว ค่ะเจริญธรรมค่ะ
ค่ะ
ค่ะมาจากที่ไหนคะ
อ่าสมุทรปราการครับ
สมุทรปราการ
อันนี้เป็นของสันติบาลสันติอโศกครับผม
อ๋อของสันติบาลสันติอโศกใช่ไหมคะ
ครับผม
ทำไมถึงเอามาทำในงานนี้คะ
อืมก็เห็นเด็กๆอะฮะเป็นเด็กๆของสันติบาลเขาอยากจะช่วยแจกก็เลยหาอะไรแบบน่ารักน่ารักที่เด็กทำได้อะไรเงี้ยก็เลยเลือกเป็นไอติมนี้แล้วกันนะฮะแต่ตอนนี้สันติบาลเขาไปเวทีก็เลยยกให้พวกผมทำต่อแทนนะครับ
มันทำยากไหมอะคะ
ก็ยากไหมเหรอก็ ก็ไม่ยากนะก็แค่ใส่น้ำหวานแล้วก็ใส่ลงรูไปแล้วก็ เขย่านิดหน่อยมันก็จะแข็ง ครับผมส่วนวิธีเอาออกก็ อ่าเทส อ่าก็จุ่มลงไปในน้ำนะครับแล้วก็
จุ่มลงในน้ำ
ครับผมก็ค่อยดึง อ่าค่อยๆดึงค่อยๆดึงอ่าออกมา
โอ้
ครับผม
ก็จะเป็นแท่งแบบนี้เลยใช่ไหมคะ
ครับผม
พร้อมรับประทานได้เลย
ได้ครับผม
ค่ะขอบพระคุณค่ะ นี่ก็คือความน่ารักของเด็กๆอย่างหนึ่งใช่ไหมคะได้มาทำงานบุญนี้ด้วยค่ะ
ใช่ค่ะเฟิร์น เด็กทำอะไรก็น่ารักค่ะ
ใช่อ้าวอ้าวแล้วก็เหมือนกับผู้ใหญ่ทำอะไรไม่น่ารักเหรอคะ อ๋อไม่ใช่อย่างนั้นใช่ไหมคะเออค่ะก็จะเห็นได้ว่าบรรยากาศตอนนี้นะคะก็เต็มไปด้วยผู้คนที่มาร่วมในงานนี้ค่ะ
ใช่แล้วล่ะค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นต่างที่ทั้งใน